วันนี้นะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเริ่มทำออนไลน์นะคะ สิ่งหนึ่งที่จอยรินมักจะเจอเสมอๆก็คือพอทำไปแล้วรู้สึกว่าท้อนะคะทำไปรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองทำให้เขาทำออนไลน์ไม่ต่อเนื่องทำแล้วก็ไปต่อไม่ได้ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะคะจอยรินก็มองเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ คนที่เขามีสามนิสัยนี้ส่วนมากจอยรินสังเกตว่าเขาจะประสบความสำเร็จในออนไลน์ค่ะ วันนี้จอยรินมีสามนิสัยเนี่ยนะคะมาบอกคนใหม่ค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ เพียงแค่สร้างสามนิสัยนี้รับรองว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ในโลกออนไลน์นะคะ โลกของการเปลี่ยนแปลงค่ะ โลกของอนาคตที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นนิสัยแรกที่คุณควรจะต้องมีก่อนที่คุณจะเข้ามาเริ่มเรียนรู้เรื่องออนไลน์นะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องมีนิสัยของการชอบเรียนรู้ค่ะ ถ้าคุณมีนิสัยนี้ยังไงในการเรียนรู้ตลอดเส้นทางนะคะ มันเป็นเรื่องใหม่ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับคนใหม่นะจรินเข้าใจ เพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนเสพสื่อมาตลอดชีวิต อ่า เราเป็นคนเสพ เราไม่ต้องคิดอะไร เขาให้ดูอะไรเราก็ดูแบบนั้น หน้าจอส่งอะไรมาเราก็ดูแบบนั้น นี่คือฝั่งของคนเสพสื่อ แต่ว่าวันนี้ถ้าคุณกลับตัวเอง ผันตัวเองขึ้นมาทำงานบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ แทนที่คุณจะเป็นคนเสพนะคะ คุณต้องเป็นคนสร้างค่ะ สร้างคอนเทนต์ สร้างสื่อออกมาให้กับคนบนโลกออนไลน์ได้เสพ ดังนั้นงานสองฝั่งนี้มันต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ คนเสพมักจะง่ายนะคะ แต่ว่าคนสร้างก็จะยากขึ้นเป็นปกติ นี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเองเนี่ยคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา คุณจะต้องอยากที่จะเรียนรู้ เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ คุณต้องมีนิสัยอยากเรียนรู้ก่อน แน่นอนค่ะ วันนี้ถ้าคุณไม่มีนิสัยนี้คุณไม่มาเจอจอยรินแน่นอน แต่วันนี้คุณผ่านข้อแรกไปแล้วค่ะ คุณมีความกระตือรือร้นในการที่จะอยากเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เรื่องออนไลน์เป็นเรื่องใหม่ แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินไปที่ใครจะเข้าใจไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเองเนี่ยมันอยู่ที่ระยะเวลาก็คนใหม่ก็ค่อยๆเดินไปนะคะ ค่อยๆลงมือทำไป รับรองว่าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้เครื่องมือออนไลน์ในการสร้างธุรกิจได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่สองนะคะ นิสัยของการปรับตัวค่ะ พร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าทุกๆแพลตฟอร์ม ทุกๆเครื่องมือบนโลกออนไลน์นะคะ เขามีการเปลี่ยนอัลกอริทึมนะคะ หรือมีการเปลี่ยนหลังบ้านเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้งาน ดังนั้นเองถ้าเรามาอยู่ในฝั่งของคนที่ทำสื่อหรือคนที่มาใช้เครื่องมือ คุณก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เราจะไม่รู้สึกหงุดหงิด เราจะไม่รู้สึกตกใจเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเราเองพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมเครื่องมือ พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ก็กลับไปข้อแรกเห็นไหม เพราะถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ หลายคนจะมีอารมณ์ อุ้ยฉันเพิ่งเรียนมา อันนี้ปรับอีกแล้วต้องเรียนใหม่อีกแล้วเหรอ วนเวียนไป แบบนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขในการทำงาน ซึ่งจุดเนี้ยคำว่าไม่มีความสุขในการทำงานมันจะทำให้เราไม่อยากทำค่ะ พอไม่อยากทำก็ไม่เกิดความต่อเนื่องในการทำก็ทำให้การทำงานของคุณทิ้งระยะห่างมากขึ้นทำให้คุณรู้สึกคุณไม่อยากทำมันก็จะทำให้อะไรไม่เกิดผลลัพธ์ขึ้นมานะคะ ดังนั้นเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเขานะคะ เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับเครื่องมือที่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะบอกเลยค่ะ ถ้าใครเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์เหมือนจอยรินนะคะ อยู่มา สิบ ปีแล้วค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจาก Line แอดมาเป็น Line โอ เอ ลูกค้าเราจะหลุดไหม ลูกค้าเราจะไปอยู่ตรงไหน เราจะโกยลูกค้ายังไง เราจะเก็บลูกค้ายังไงนะคะ เราจะทำยังไงให้ลูกค้า contact ไม่หาย โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตค่ะ แต่พอเราปรับมาได้แล้ว มันก็จะมีตรงระหว่างทางอีกว่า อุ้ย broadcast ตอนแรก broadcast ฟรีนะคะ ต่อไปมีการเก็บเงินเห็นไหม เราก็ต้องมีการปรับตัวปรับกลยุทธ์อยู่ตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นถ้าคุณจะเข้ามาทำธุรกิจข้อสองเนี่ยสำคัญมากนะคะ คือพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้น ข้อที่สามนะคะ ต้องไม่กลัวความผิดพลาดค่ะ เพราะการทำงานบนโลกออนไลน์นะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราวางแผนในกระดาษเสมอไป ระหว่างทางเนี่ยเราทำไปคิดว่าคอนเทนต์เนี่ยปังมากๆค่ะ พอลงไปปุ๊บอ้าวแป๊กนะคะ จะทำยังไงคะ เรารู้สึกว่าเราจะต้องมาย่ำยีตัวเองไหม เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราคิดไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ ห้ามคิดอย่างนั้นเด็ดขาด เราต้องเรียนรู้ค่ะ เราต้องพร้อมปรับปรุงนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ปรับปรุงเห็นไหมกลับไปข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้กับความผิดพลาดตรงนั้น จริงๆมันไม่ใช่ความผิดพลาด มันเป็นการทดลองค่ะอ่าดังนั้นเองเนี่ยให้คุณปรับแนวคิดใหม่ วันนี้คุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะ มันเป็นแค่การทดลองค่ะ คุณสามารถทำการทดลองได้เท่าไหร่ก็ได้ เพราะการทำคอนเทนต์ลงไปในสื่อต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีใครมากำหนดคุณ มันไม่ได้มีใครมาบอกคุณว่าจะต้องทำแค่สิบคลิป จะต้องทำแค่ร้อยคลิปเท่านั้นไม่มีถูกไหมคะ จะต้องทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่มีใครมาบังคับคุณเลย มีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ ที่จะต้องเรียนรู้กับการทดลองนั้นๆ เราไม่เรียกมันว่าความผิดพลาดนะ เราเรียกมันว่าการทดลอง การทดลองครั้งนี้เป็นยังไงคุณมีสรุปผล การทดลองครั้งนี้เป็นยังไงคุณมีสรุปผล พอคุณมีสรุปผลหลายๆการทดลองขึ้นมา คุณก็กลายเป็นทฤษฎีของตัวคุณเอง ทำธุรกิจที่เหมาะกับตัวเรา อันนี้สำคัญที่สุด เพราะมันจะทำให้เราเองเนี่ยเดินต่อไปแบบสนุกด้วย แบบที่มันรู้ว่ามันมีอะไรเดินไปข้างหน้า แบบที่มันรู้ว่าเดินไปแล้วมันประสบความสำเร็จ เดินไปแล้วมันถูกทาง นั่นแหละค่ะ มันเป็นการทดลองนะคะ ตลอดการทำงานบนโลกออนไลน์นะคะ อย่างของจอยรินเนี่ยสิบปี บอกเลยว่ามีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทดลองนะคะ ด้วยตัวเองจากของเคสลูกศิษย์เองนะคะ จากของเคสที่ไปเป็นที่ปรึกษาเองก็ตามเนี่ยหลายๆเคสรวมกันจรินเองก็ตกผลึกแนวคิดออกมานะคะ แล้วก็รู้ว่าเราธุรกิจแนวนี้จะต้องใช้อะไรในการที่จะเปิด ใช้อะไรในการที่จะตาม ใช้อะไรในการที่จะกระตุ้นแบบนี้ มันก็ต้องวางแผนกันให้เป็นกลยุทธ์ วางให้มันเป็นระบบระเบียบ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบไม่เป็นระบบระเบียบผลลัพธ์ก็ออกมาแบบไม่เป็นระเบียบเหมือนกันนะคะ การทดลองมันต้องมีตั้งสมมุติฐานนะคะ มีการทดลองแล้วก็มีสรุปผลนะ เราก็ตั้งสมมุติฐานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้การทำงานบนโลกออนไลน์ของเราแน่นและแม่นมากขึ้นจรินฝากไว้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือว่าเพิ่งเข้ามาศึกษาการตลาดบนโลกออนไลน์นะคะ อยากจะให้คุณรู้ทางลัดไว้เลยค่ะว่าถ้าคุณมีสามนิสัยนี้ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ และใครนะคะที่อยากจะมีเทคนิคดีๆนะคะ เพื่อทำการตลาดบนโลกออนไลน์แบบใช้ได้จริงนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้จอยรินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ